ทางด้านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมล่ะท่านว่ายังไงท่านก็ไปเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เหยียบกับระเบิดด้วยเช่นกันครับโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้มีการเดินทางไปเยี่ยมกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุเหยียบกับระเบิดที่ช่องบกท่านก็ไปให้กำลังใจผู้ปฏิบัติหน้าที่ที่มีความกล้าหาญเสียสละทั้ง3นายที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีแหละครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านก็ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้แทนร่วมกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเดินทางไปเยี่ยมและให้กำลังใจและก็มอบสิ่งของจำเป็นให้แก่กำลังพลในพื้นที่กันด้วยและท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ได้ขอบคุณกำลังพลทุกคนแหละครับที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างกล้าหาญและเสียสละ ซึ่งก็เป็นแบบอย่างที่คนไทยทุกคนควรจะยกย่องแหละครับนอกจากนี้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้ขอแสดงความเคารพอย่างสูงต่อความเสียสละที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยครับสมดังคำทหารที่เขาบอกว่าหลับเถิดชาวประชาตัวข้าจะคุ้มภัยอย่างนั้นครับพี่น้อง